ไม่ใช้ไมค์อะเสียงมันจะแทรกค่อนข้างเยอะแต่ต้องใช้ไมค์นะคะก็หายไปนานเลยเนาะกับการไลฟ์เดี๋ยวนี้ก็มาพร้อมกับคำถามที่คุณแม่ถามมาทั้งในกลุ่มแม่มือใหม่นะคะแล้วก็ในเพจพี่กัลนมแม่ค่ะว่า มีคำถามที่พี่กัลรวบรวมมาเนาะเป็นคำถามที่คุณแม่ ก็ถามกันมานะคะ ก็จะไลฟ์ให้มากที่สุดเลยค่ะแล้วก็ใครมีคำถามเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ ตกลงได้ยินเสียงยังคะถ้าเกิดใครได้ยินเสียงแล้วกดหนึ่งให้พี่กัลนิดนึงค่ะ โอเคได้ยินเสียงเนาะทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มเรื่องแรกกันก่อนคือสืบเนื่องจากเมื่อวานพี่กัลโพสต์ถึงกรณีที่ ลูกร้องโวยวายอาละวาดค่ะแล้ว ถ้าเราอะตามใจนะคะให้ในสิ่งที่ต้องการทุกครั้งที่ลูกร้องโวยวายอาละวาดค่ะเด็กเขาก็จะเรียนรู้แล้วก็ทำหนักข้อขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆจนติดเป็นนิสัยและคุณแม่ก็เลยถามว่าแล้วแบบนี้เราควรจะทำยังไงคะมีหลายคนเลยค่ะคอมเมนต์ถามมานะคะตอนนี้ใครมีปัญหาเรื่องของลูกร้องอาละวาดไหมนะคะมีกดมีให้พี่กัลนิดนึงค่ะ ก็คือกด <laughs> คือพิมพ์มีนะคะมีปัญหาเนาะทีนี้ โอเคขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ทุกหัวใจนะคะลูกร้องอาละวาดต้องทำยังไงนะคะคือต้องบอกก่อนว่าเวลาที่ ลูกร้องอาละวาดเนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากปัญหาไม่ใช่ปัญหาเรียกว่าอะไรพัฒนาการตามช่วงวัยที่เขาอะจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางค่ะ เขาอะไม่ได้อยากเอาชนะเราเขาแค่มีความรู้สึกว่าเขาเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างเขาต้องได้เขาต้องทำได้เขาต้องได้สิ่งของนั้นเขาต้องมีคนตอบสนองเขาเขาก็เลยทำลักษณะเป็นเอาแต่ใจนะคะพอไม่ได้ก็ร้องไห้โวยวายค่ะ ทีนี้สิ่งที่เราอะต้องทำเพื่อแก้ไขปัญหานี้นะคะก็คือ1ค่ะ เราต้องมีการกำหนดกติกาก่อน กำหนดกติกาว่า วันนี้ ถ้าเราอยากได้ของเนี่ย วันนี้เราไม่ได้หนูไม่มีโควต้าที่จะซื้อของหรือว่าได้รับของ เราไปซื้อของกันซื้อกับข้าวซื้อของใช้เข้าบ้านเราไม่ได้ มีโปรแกรมที่จะไปซื้อของเล่นดังนั้นเราไปห้างวันนี้ เราจะไม่มีการซื้อของเล่นนะคะลูก เราจะไม่มีการซื้อนิทานนะคะลูกอะไรแบบนี้คือตกลงกันก่อนนะคะ ตกลงกันก่อนปุ๊บทุกครั้งจะทำอะไรเนี่ยถ้ามีกติกาปุ๊บเวลาที่เราอ้างถึงกติกาถ้าลูกมี ความต้องการโดยที่แบบไม่ตามกติกาเราก็สามารถอ้างได้ว่าอ้าวก็เราตกลงกันมาแล้วเนี่ยค่ะเขาก็จะรับรู้นะคะกำหนดกติกาค่ะแล้วก็ไม่ตอบสนองถ้าเขามีพฤติกรรมร้องดิ้นอาละวาดนะคะการไม่ตอบสนองลูกเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องผิดนะคะเรากำลังสอนให้เขาเรียนรู้ว่าเขาทำแบบนี้แล้วเขาไม่ได้ แต่ถ้าเราไปตัดความรำคาญหรือไปทำให้เขาสนองตอบสนองเขาทุกครั้งที่เขาทำพฤติกรรมแบบนี้เขาก็จะเรียนรู้บางทีบางเด็กอ่ะเขาจะช่วงทดลองค่ะ ลองเลเวล1ลองเลเวล1ยังไม่ได้ลองเลเวล2 ร้องเลเวล2บางทีพ่อแม่จะทนไม่ได้ก็ต้องให้อ่ะ เขาก็จะร้องแหละคราวต่อไปเขาจะร้องเลเวล2ไปเรื่อยๆหรือไม่ก็อาจจะหนักขึ้นถ้าเลเวล2คุณพ่อคุณแม่พยายามไม่ให้อ่ะเขาจะ up เป็นเลเวล3ค่ะคือหนักขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ย ก็หนักสุดจนเราอาจจะรับมือไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะคะทีนี้เราก็แนะนำว่า ถ้าเราไม่ให้ตั้งแต่เลเวลแรกตั้งแต่ครั้งแรก เขาก็จะเรียนรู้แล้วว่าเขาเนี่ย ร้องแบบเนี้ยไม่ได้แน่นะคะอ่ะร้องแบบเนี้ยไม่ได้อ่ะก็ปล่อยให้เขาร้องอุ้มออกมาในที่ที่ปลอดภัยไม่มีคนไม่ไปรบกวนชาวบ้านเนาะ แล้วพอสงบเราเข้าไปคุยแล้วไปกอดเขาแล้วก็พูดถึงว่าเราตกลงกันมาว่ายังไงนะคะ ไม่ใช่แม่ไม่ได้รักหนูนะแต่ว่าสิ่งของอันเนี้ยเราตกลงกันแล้วว่าวันนี้เราไม่ได้มาซื้อนะคะอ่ะก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ดีนะคะเวลาลูกทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมเนี่ย หรือร้องไห้โมโหเนี่ยเราให้เขาร้องไห้ได้แต่เสร็จแล้วพอสงบเราค่อยไปคุยไปกอดเขานะคะไม่ได้ทิ้ง เขาอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายคนเดียวนะไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญคือเวลาเราทำอะไรแบบนี้ค่ะเราต้องทำสม่ำเสมอนะ ทำทีสองทีบางทีไม่ได้ผลค่ะทำเป็น10-20 ครั้งค่ะเขาจะได้ค่อยๆเรียนรู้นะคะ ทีนี้ กรณีอีกอย่างหนึ่งกรณีที่ จะสอนให้เขาควบคุมอารมณ์เพราะเด็กบางคนว่าฟิวขาดแล้วมันควบคุมอารมณ์ไม่ได้อันนี้เขารู้จักอารมณ์แต่ละอารมณ์นะคะการที่ลูกร้องไห้โมโหเศร้าอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้ไม่ได้ให้เขารู้จักว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงและควรสอนให้เขาจัดการอารมณ์นะคะซึ่งการสอนพวกนี้ ง่ายๆเลยคือสอนผ่านการนิทานสอนโดยพ่อแม่เป็นแบบอย่างค่ะอันนี้ค่ะเป็นแบบอย่างพ่อแม่ต้องควบคุมสติให้ได้ก่อนด้วยนะคะเวลาจัดการอารมณ์เนาะ โอเคนะคะเดี๋ยววันหลังจะพยายามโผล่มาใหม่นะคะ คุณอนุมาตนะคะจะพยายามกำหนดวันแล้วกันหรือไม่ก็ คือมันจัดสรรไม่ได้ว่าเป็นจะไลฟ์ถ้ากลางวันนะนะคะขึ้นอยู่กับจำนวนคนไข้ด้วย นะคะ แต่ว่าจะพยายามกลับมาไลฟ์ให้อีกนะคะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะเข้าเพจพี่แกนบ่อยๆนะคะยังไงความรู้ดีๆก็ยังมีอยู่นะคะหมายถึงว่าจากการคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะยังมีให้อยู่นะคะวันนี้พี่แกนต้องขอบคุณมากค่ะสำหรับใครเข้ามาที่หลังก็กล่าวทักทายพี่แกนได้นะคะสวัสดีค่ะ